เฮ้ย เครื่องอะไรเนี่ยทำไมหัวเก่งพี่สูงจังครับ ท่อไอดีนี่คู่เลยครับ ตรงนี้ตกมาแน่เว้ย อ๋อ FM 227 ซูโม่ครับ โหโคตรสวยอะ210นี่เป็นไงหน้าหล่อไหม โอ้ สวยจัง 4JJ เครื่อง D-Max 3000 ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ มาครับผม EP 4 ครับ วัดลาดน้ำขาวครับผม คลิปนี้ก็เปิดกันด้วยชุดรถ10ล้อนะครับ เริ่มต้นคันแรกของคลิปครับ Isuzu FXZ 360 โชคสุขสำราญ ป้ายสุพรรณบุรี โอ้ Isuzu 36 ครับ โอ้พัดโครเมียมเงาๆมาเลย อ่ะไปเลย แมคโครตั้งรับแล้วครับ
ไปดูรถที่บ้านทำมาใหม่
ไหนเว้ย นี่ซีรีส์ครับผมโชคสุขสันต์ครับ อ้าว ตรงนี้ลงซ้ายครับ อ้าว ไว้นะฟรี เร่งส่งอยู่อุ้ย มัดล้อครับมัดล้อ แล้วการ โชคสุขสำราญ ได้ไงนะอ๋อดินเปียกอู้ดินดำด้วยนี่ คันนี้3ยี่ไหมเนี่ย โอ้3ยี่3ยี่ แม่3ยี่แปดติ๊กเกอร์27นะ 6 ล้อครับ เมก้าสีม่วง นี่ โคตรเท่อะคันนี้ อ้าว ฟรีครับ โอ้โห พัดล้ออยู่เลยครับ อ้าว โอ้หิว โอ้กลิ่นไหม้ออกเลยกลิ่นไหม้ อ้าว ฟรีเหมือนกันคันนี้ โอ้โหนี่ครับ ดินเปียก พอได้มันอยู่ FN 527เฮ้ยใช่เหรอ FN ปกติ6ล้อนี่ FK ป่ะ เนี่ยแต่ว่าเชิญลงครับผม คันนี้ GXZ คันนี้เดก้า27ตัดทำ6ล้อ คันนี้ก็เจอบ่อยอยู่ครับงานบุญ สายบุญเหมือนกัน6ล้อเครื่องแรงครับ ถ้าเราดูตามสติ๊กเกอร์นะ มันจะเป็นหัวลากครับหัวลากโรงงานแล้วก็เอามาตัดทำพวกไอ้6ล้อเนี่ย เอาจริงวิ่งหน้าดูเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าไล่ดี เพราะกำลังมาเหลือมากเลยครับ อ้าวคันนี้ ไปทานชิปแล้ว แหม มาถ่ายหน่อยแหละมาจัดให้พี่เขาหน่อย ไม่เห็นครับผม ลืมดูโทษทีครับ ไฮเทค โอ้อันนี้ก็ช่วงล่างใหญ่เหมือนกัน อ้าว วิธีรอเก็บบังฝุ่นก่อน เดี๋ยวเหยียบครับ เสียพอดลูกชายเจ๊ทรายครับผมชกคงกระทร น้องปังหวายโอ้ยนี่ครับ FR 210แต่งเต็มคาราเบลเลย เอาเรื่อง อันนู้นก็ โดมิเนเตอร์ครับหน้าหล่อเหมือนกัน รอนะ อ้าวมาดู เอล130ครับ นี่ 4JJ เครื่อง D-Max 3,000 ครับ อ๋อเสร็จปูนครับผมวันนี้ โอ้ย พลัง 4JJ 3,000 ครับเป็นไง NMR 130ควันเอาเรื่องเลย จูนมาใช้ได้เลยเนี่ย เสียพอดล่อควันท่วมเลย FR 210โอ้โห เอ้า FR 210ครับ หน้ารอ โอ้ สวยจัง ยางหลังยางคอม ดอกไม่ก็โพดเลยครับ ดอกเหมาะดีเว้ย กระบะเหล็ก โคตรสวยเลยครับ คันนี้ก็ โดมิเนเตอร์ครับ210ชัวร์เสียงนี้ นี่เป็นไงหน้าหล่อไหม พรทิพย์มณีทรัพย์ เป็นไงครับโอ้โหโคตรสวยเลยอะ โดมิเนเตอร์ครับ โอ้ยหน้าหล่อจัดอะ โคตรสวยครับผม กระบะอู่เมืองเทิงเซอร์วิส ป้ายทะเบียนพะเยาครับ หัวไฟเตอร์ครับ หัวมิตซูบิชิ ฟูโซ่ โหเกียร์ถอยรอบช้าเลยเว้ย โหฝุ่นท่วมครับเฮ้ยเครื่องอะไรเนี่ย ทำไมหัวเก่งพี่สูงจังครับ ข้อไอดีนี่คู่เลยครับ ตรงนี้หมกมาแน่เว้ย ลูกพี่ห่อหมกอะไรมาเปล่าครับเนี่ย เสียโยซอน้อง เครื่องอะไรวะ โอ้ย 6M70 มั้งเนี่ยดูเครื่องแล้ว เหมือนจะเป็น 6M70 ครับ เนี่ยผมว่าใช่เนี่ย 6M ดิ 6M70 208สุดยอดเครื่องซุปเปอร์เกตครับ เอา คันนี้ เป็น F18 บิวใหม่ครับโอ้โหดู อ๋อ FM 227 ซูโม่ครับ โหโคตรสวยอะ หัวนี่ลายเดิมเลยครับ เป็นไง โคตรสวยครับคันนี้ สุดยอดอะ เครื่องอะไรพี่ เดียว9โหหัวสวยจัดเลยพี่ โคตรสุด EO 9C ครับ315แรง โอ้ยสโลกลางด้วย ไม่มีลูกด้วยวิ่งตัวเดียว FRR 210ป้ายทะเบียนพะเยาครับ โอ้ชุดพะเยาชุดเหนือมาเยอะนะเนี่ยเอาจริง อันนี้ก็ป้ายพะเยาเหมือนกันครับ โชควีรยุทธ์ โอ้โห ท้าไปกิจลุ่งโลดครับ ป้ายบนหัว ช่อนำชัยใช่ไหมเดี๋ยวมาต้องดูป้ายหน้าเว้ย ช่อธรรมกิจ บ้านธรรมกิจ ส่วนคันม่วงนี่แคตเตอร์ครับ นี่คันนี้ ต่อมาจากอูสอสมบัติครับ บัวนี่สีบอลเจ็ดเพชร กระบะนี่ นี่ครับสีประมาณนี้ สีสวยดี อารมณ์เหมือนสีเทาเมทัลลิก แลบลายสีดำฟ้าครับที่ดำน้ำเงิน ดูดุดันดีครับ สวยดี โอ้โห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 ใส่ลุยใส่ลุย โอ้โห SSB เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ เป็นเศษปูนครับผม อันนี้fuso ครับมันเป็นfuso เล็กใช่ไหม เนี่ยครับ กระจังหน้าfuso โลโก้เล็ก คิดว่าfuso แบบมีแค่แบบเล็กสุดเหมือนอะไรนะเหมือน หัวปลาดุกอะประมาณนั้น แต่ว่าไม่ใช่ครับมีเล็กอีกอะเนี่ยนึกว่าแคนเตอร์เนี่ยจริงๆ ไม่เคยเจอ เบรกลมด้วย ประมาณนี้ครับ สำหรับEP 4นะฮะ EP 4เนาะ เดี๋ยวไปต่อกัน EP 5เลยครับประมาณนี้ครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ